พระเจ้าจำประตูเข็ม
เอ อจังซี่จังซี่โอ้ยลืมถ่าย
โอ้ย ก็มีจักนี่แล้ว
อืม
เอาตัวหอมแบบนี้
ม่วนย้อนอยู่เด้ม่วนย้อนอยู่เด้เนาะ
ห่วย
หอมนั่นแล้วก็
แต่ว่ากระแตเว้าสว่าเว้าไม่สู้ล่ะ
เอามากิน
เออ
เป็นโลใหญ่
เปื่อ ขันอ้อมขันนั่นไข่
อืม
มัน
มันเยอะกุยเลย
บ่เลย
อืม
เออมีการคุยพร้อมบัดนี้
บาปเนี่ย
อืม
ขันอ้อมนังไข่แน่
ผิวหนมันบ่
เป็นเยอะกุย
ผิวหนมันบ่
เป็นเยอะปุ๋ย
จักมันเป็นหัวเลือดังขันได้นั่นแน่เลย
บ่เรื่องเหม็นเหม็นคุยเฮากระดูกคือว่าน่ะบ่
ยังแงะโหลด
แล้วหอมแหละยังหอมอยู่
เยอะเงียบหมดเฮ้ยไม่ถือปะ
อืมหอมก็กิน
อืม
เอาอีน่าน่ะกินน้ำแล้วบัดนี้
ที่ไหนนั่นจะแกล้งเข้า
โอ้ย
แต่กิโมงขาอยู่พอ
ฮะ
ทางให้ทางห้องอยู่
อ่าหนึ่งสองสามสี่
เก่งเข้า
สี่สี่อีนายโอ้ย
ที่ไหนผัดแม่ไม้ผัดสาม
อ่าสี่อีนายสี่
เนี่ยเหรอ
เออ
อีนาย
อืมจบแล้วนะ
เอากระจกมันต้องยังเหม็น
ไม่ได้อดเอา
เอา เอาอีกแล้ว
ไปว่าเพื่อนแล้ววะเออ
เอ้ยด้วยนี่จุกบ่
อืม
อืมจุกกระจุก
อืม
เลี้ยงหมาเนี่ยเลี้ยงแมวดีๆ
ดอกผักบ่หรอ
อืม
แล้วอันนี้
ก็เขาเมาค่อยว่ามันดอกผักทุกเขาโลนะ
โอ้ย
โอ้
ดอก
ยเป็นนี่นะอีนายก็เป็นนี่นะ
ดอกข้าวเมาดอกข้าวเมา
อีนายก็เป็นนี่แล้ว
ไม่เสือดอกอับนะมีบ่
เออ ดอกข้าวเมา
อืม
ดอกข้าวเมา
ค่อยว่าดอกผักอีหูค่อยเห็นเขารู้
อ่า
ดอกอันพ่อผักอันนั้นนะเฮ้ย
อืม
ผักขั้นตรง
อืม
เอ้าคือบ่กินนั่นน่ะตะตะพามนี่อันสมผักนี่
กินอยู่
อ๋อ
เอาเอาเป็นขั้นตอน
ลาวใส่หลายได้ไหมล่ะ โอ้เป็นขั้นตอน
อืม
เป็นขั้นตอน
ลาวใส่หลายโอ้ยพุ่นน่ะอาหารอันนั้นคือบ่จำนั่นน่ะไปเลยน่ะ
ไปเพาะป่าน
ลาบพุ่นน่ะ
มีบ่
เออ
จะส่งเฮ็ดกระด้าง
สุโอ้
ลาบฟานลาบฟาน
โอ้ลาบ
เห็ดกระด้าง
ลาบเฮ็ดลาบเฮ็ดกระดาก
อืมทำเฮ็ดกระด้าง
เนาะจะมาจำเหินเนอะเนาะ
อืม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 
เอาบ่ เอาเอาเอาซั่น
มาเลยเอาเลย
อันเหลือเห็ดกระด้างนะ
ห่อห่อห่อ
อืมจะไปเลี้ยงหมู
ต่อ
เลี้ยงหมู
ต่อพี่สิห่อ
อ่าเฮ็ดกระด้างมาไปเล่นโง่นะ
กับหมกหน่อไม้
เออ
โอ
เออ
เอาเลย
ไม้ไว้แล้ว
้
เออ
มันหักของมัน
ไม้ไว้โลด
เออ
ได้มันนะ
มันเออ
เออหมูก็ไม่เป็นแต่แซ่บเดี๋ยวค่อยเนี่ยแก้
ปลาปลาวี ปลาวีปลาวง
จังเพื่อได้ติจากเอาอีกปะปลาสุ่มเนี่ย
เออพวกนี้ปลา
ก็เสือเยอะสดน้ำอันทุว่าปลาคอนะปลาต้มปลา
ปลาติด
อ่า
โอ้เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
ไอ้ไว้นี่เด้
อืมอืม
นี่บ่
อืม
โอ้
โอ้
เดี๋ยวหาอยู่
ปลาคอใหญ่ใหญ่ดีตอนนั้น
ย
บ่
เป็นเด็ก
ถือโบง
บ่
ตอนก็โล
ข้างตะเลยอยู่
เดี๋ยวหาอยู่
บ่ใส่ บ่ใส่แว่นเว้ย
ลืมเส้นยังมา
อ้า
เอ้ย
อืม
บ่เห็นว่าต้มปลาคอเว้ย
มือหนึ่งได้มือหนึ่งลืมอยู่
จับโบงมาเถอะเลยเร็วหาไม่เห็นนี่
โอ้ยอุกเลยบาดนี้
จักอีจักตามอันนี่มันจะไม่ลืม
โอ้ยแขนแทบปาก
เอ้า
อันหนึ่ง อันหนึ่งเอาใบกีอันหนึ่งเอาเจอกระ
ยังวะ ฮะ
เตะเตะ
ตาใหม่จังหันนะ
รถ รถเขาสิไปแก่อันนั้นบ่
จับแล้วเหรอ
ก็ เดี๋ยวพุทธไปแก้ไม่บ่
แล้วจะไปไปไปเลย
เขา สิไปแก้ใหม่บ่คือคนพังพังมานี่
เป็นเหลือได้เรื่องเหลือแต่เมื่อวานนี้
รถผู้ใดนี่
ออดจืด
ตัวละอยู่บ่
ผู้ไปแก้ไม่นะ
เออรถรถไฟตัวนี่โคน
หมดละ
เขามา
ห้าคนมา
ไม่แม่น
แก
เอ็ดถ้าเพิ่นแก่เขามันเรียกเสนี่ตุนหวานนี่เพิ่นก็ไปท่าอยู่
ไม่แม่น
อันคือบอกแกเสามาน่ะนั่นเสาอยู่คือบอกแกเสามา
แล้วว่า
อืม
อืม
มามามาไปกิน
เอา
เราอยู่คอก
นะ
ซอย
งัวไม่น้อยๆนะบอก
อยู่ซอย
ไปกว้าง
คือบอกคือบอกแกเสามานำเนี่ย
มาเด้อมาเด้อ
ใครขุดยักษ์มามีบ่
เสาอยู่อันของยายน้อยนี่ อยู่ทงหน้านี่
เฮาอยู่กองเพิงหกต้นนะผู้ซอย
ทั้งแต่มือทั้ง
เออเราผู้เดียว
ห้องตามื่นน่ะเพิ่นบริจาคแล้วแม่เพิ่นเฮาไปเอา
แต่มือ
อยู่ห้านเพิงไม่น้อยๆนะอยู่คอกเพิงนะ
เออ
เออมัน
ก็บอก
หน้าโรงเรียนนะ
เออเราเก่าผู้เดียวถ้าได้เห็นเนาะ
เอาก็บอกผู้พุ่นแล้วผู้พระผู้นอนอยู่พุ่นแล้วพ่อมเอาไปจอยกันก็ได้รู้แล้ว
เอาบ่ไว้
เออ
เพิ่นว่าจิไปเอาหวานเนี่ย
บ่บ่ไว้บ่ไว้
อืม
มือพร้อมจะไปเอาแบบนี้
ให้พระให้พระไปซอยก็ได้
เก่งก็ว่าเฮาบ่โลดอยู่ในเออโผว่าเฮาบ่
อ้าว
โพ
ตักอันนี้ก็ตักพริก
โลด
นี่
โพ
ตักเกลือเยอะ
มากินข้าว
โพโพ
มาเก็บข้าวซะก่อน
เอาส
กินข้าวต้มข้าวต้มของหวานนี่
ส สรุปสรุปประชุมมาได้นี่
อืม
นะ
ตักแล้ว
มื้ออื่นบ่
มากินขนมเด้อนี่เด้อ
แล้วแต่อาจารย์
เอ้า
ขนมขนายพี่
เอามือ
ก็บอก
ลูกกว้าง
อื่นก็ได้
ก็บอกว่าหลังอันวันที่ห้าเด้
อืมกับวันที่หามื้อนี้
เออ
วันที่ห้ากับมืออื่นกับวันที่หก
ก็ก็
เออกะหลัง
เออ แต่แล้วสิว่าสิว่าสิเอามื้อนี้โลด
เจ้าไปมาฉันได้มาดอกคุณยายเขาไม่แม่นบ่
เออก็นั่นล่ะบ่ทัน
เขายังยากอยู่
เขาเจ้าน้อยเขาก็มา เขาสิเฮ็ดหยังเนาะเขาแล้วล่ะ ไปไปอำเภออีกบ่
เขาก็กินกันแหละเนาะ
เขาไปอำเภออีกบ่
ไปโด
อ๋อไปอำเภออีก
อืมวันวันพ่อเหรอ
บ่พอเขาให้ไฟละ
อืมไปไป
อืม
ไปอันเคารพธงชาติอีกอยู่
แม่นแม่น
ก็สิได้มากกับเที่ยงบ่ายพุ่นเขาก็ได้
อืมนั่นแหละจังหวะหลังวันที่หกยังวะเอ้ยหลังวันที่ห้ายังวะบอกผิด
สิบห้าสิ
แต่ว่า
อีนับตัวอยู่ทางล่างสิแล้วมาว่าเมื่อวานนี้ก็เราเอามาเดี๋ยวทอดละขังแล้วเพราะว่า.